กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง MP Diary นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม xshot เหมือนเดิมนะ ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเปิดกล่องหรือมาอะไรหรอก คือพอดีมีน้องคนนึงเขามาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ผมลองลงประตูผีสองคนเดียวดู คือเอาง่ายๆ ประตูผีหนึ่งผมยังไม่ผ่านเลยครับประตูผีสองโอ้ผมว่าผมไม่รอดแน่ ผมขอเป็นประตูผีหนึ่งก่อนได้ไหมคืออันนี้ด่านนี้ผมยัง ยังเล่นไม่ผ่านเลยอะ แบบยากนะลองผมเคยลองเล่นละเล่นคนเดียวอะ คือไม่ผ่านเลย ผมขอเอาเป็นด่านนี้ได้ไหมเนี่ยด่านเนี้ยนะ <laughs> โอเค ผมขอเป็นด่านนั้นก็แล้วกันเพราะว่า ยังไงซะผมก็ ไม่รู้ว่าผมจะเล่นผ่านหรือเปล่านะถ้าเล่นแบบยากคือผมเคยลองลองแล้วครั้งหนึ่งคือไม่ผ่าน <laughs> ไม่ผ่านโอเคก็ก่อนที่เราจะ เข้าห้องได้เราต้องซื้อไอเทมก่อนใช่ไหมก็ไอเทมผมก็ได้พิมพ์ไว้แล้วแหละก็มันต้องพิมพ์ว่า อ่าเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู Y I N Y A N G ก็เป็นไอเทมชิ้นนี้นะเราต้องซื้อไปสามชิ้น เราถึงจะสามารถเข้า ห้องได้เข้าด่านได้ โอเคสองละ สาม โอเค ถ้าผมเล่นไม่ผ่านยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือถ้ามันเล่นไม่ผ่านรอบนึงคือมัน มันเล่นได้วันรอบอะ่ะผม ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะเล่นผ่านหรือเปล่านะ ก็ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นผ่านก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมโอเคเดี๋ยวผมจะสร้างห้องไปเล่นกันเลย ก็ ด่านไหนวะ ด่านนี้นะผมก็เล่นด่านนี้นะระดับยาก ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า คือผมเคยลองเล่นแล้วครั้งหนึ่งมันไม่ผ่าน มันไม่ผ่านจริงๆอ๋อ แล้วก็ ทุกคนจำคลิปเปิดกล่องครั้งล่าสุดได้ไหมเปิดกล่องด่านวันฮาโลวีนอะ คือตอนที่ผมหลอมชิ้นส่วนอะ มัน มันมีกล่องหนึ่งที่มันไปอยู่ในกล่องจดหมายอะมันไม่ได้มาอยู่ในคลังนะ คือผมเปิดปุ๊บ ตอนเช้าผมเปิดปุ๊บอะ ผม ผมได้หลังถาวรมานะนี่นี่ที่ผมใส่อยู่นี่ ได้หลังหลัง ฟักทองถาวรมา คืองง งงมากเลยได้มา งั้นผมขอลบอันนี้ทิ้งไปก่อน โอเคโอเคนอกเรื่องแค่นี้นะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าห้องกันเลยเดี๋ยวไปเจอกันในห้องเลยนะ โอเคครับทุกคนปืนที่ผมจะใช้ก็เป็นปืนแดงนะ ปืนแดงนี่เลย แล้วก็ผมยืมหอกของพี่เล็ก ยืมหอกพี่เล็กมาเล่นด้วย เพราะว่าถ้าผมไม่บั๊กปืนนี้ คือไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปอยู่ตรงประตูใหญ่ผมค่อยบั๊กนะ เพราะว่าผมกลัวตายตรงไอ้เรือ กลัวตายตรงเรือตรงเนี้ย คือผมตายหลายรอบมากเลยตรงเรือตรงเนี้ย ตัวในพวกตัวเล็กๆเนี่ยฆ่าอุ้ย เฮียอย่าตาย อย่าตาย อย่าตาย เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตัวเล็กพวกเนี้ย เอาชิบหายละ ยิงไม่ถึง โอ้โห ผมจะผ่านไหมวะเนี่ย โอ้โห ดูแม่งรัวดิ จะผ่านไหมวะ ถึงไหมเนี่ย ถึงไหมวะ เฮ้ย ถึงอยู่ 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 แต่ผมจะตายแล้ว กดเลือดรัวๆ กดเลือดรัวๆ ผมไม่ผ่านแน่เลย อุ้ย อย่าตาย อย่าตาย ขอค่ายพวกตัวเล็กๆนี่ได้ก่อนนะ ตายหรือยัง หมดหรือยัง เออ โอเค น่าจะหมดละ โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ตอนนี้เกาะผมก็หมดแล้ว โอเค ขึ้นเรือเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเริ่มบั๊กเลยนะ ต้องโยน โยนปืนทิ้งก่อน ไม่งั้นกระสุนมันเยอะเกิน ตั้ง สามพันกว่านัด ต้องยิงประตูตรงนี้เลย อุ้ย เฮียแม่งยิงลูกธนูมา ปืนนี้แม่งยิงระยะไกลไม่ได้ด้วยดิ เฮ้ย ไม่ถึงเลย โอเค ขึ้นฝั่งก่อน แต่แรงนะปืนเนี้ย อุ้ย อะไรวะ อุ้ย เฮีย ตกใจ ยิงไอ้พวกตัวกระจอกก่อน จะผ่านไหมวะเนี่ย โอเค แตกหมดละ เฮ้ย เหลืออีกอันนึงนี่ว่ะ ยังไม่หมด โอเคหมดละ ตอนนี้ ประตูเปิดละ ผมก็ว่าทำไมประตูแม่งไม่เปิด เดี๋ยวผมต้องขอยิงกระสุนให้มันหมดก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะบั๊กปืนนี้ โอเคทุกคน ตอนนี้กระสุนก็หมดละ เดี๋ยวกด Z บั๊กเลย กด Z แล้วก็วิ่ง รอเวลา โอเค บั๊กเลย โอเค ผมจะรอดไหมวะ เข้าประตูไป เข้าไปเลยก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า เร็วๆหน่อยเพื่อน เร็วๆหน่อย กูจะตายไหมเนี่ย ยิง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  ยิงยิง โอ้ยอย่าผ่านไหมวะ โอ้ตั้งสิบแปดด่านเลยเหรอ โอ้ยเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน ดีนะกระสุนเรามันเพิ่มเลือดได้ โอเคด่านพวกนี้แบบมันยังง่ายอยู่ เดี๋ยวไปเจออีกด่านข้างใน ตายแน่ โอเคเราค่อยๆยิงเพิ่มเลือดไปนะ ไหนอยู่ตรงไหน เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง โอเค เฮ้ยอะไรวะ โอเคตอนนี้เราวิ่งเร็วได้ละ ทีนี้ก็ยิงรัวๆเลยทีนี้ อยู่ตรงไหนอีกอยู่ตรงไหนอีก อุ้ยแหลกแหลกแหลก เราคอยยิงเพิ่มเลือดด้วยนะ คลิกขวาเพื่อยิงเพิ่มเลือดด้วย ดีนะปืนนี้มันเพิ่มเลือดได้ ไหนอีกวะ ตรงไหนอีก เฮ้ยตรงนี้ตัวนึง โอ้โหอย่าตายเฮียตีแรงยังวะ เฮ้ย โอ้ตีโคตรแรงเลย ตรงนี้แหละด่านนี้แหละ ยาก เราต้องคอยยิงเพิ่มเลือดด้วย ตรงไหนอีกตรงไหนอีก เพิ่มเลือดด้วยเพิ่มเลือดด้วย อุ้ยรู้สึกว่าเลือดผมจะลดว่ะ นี่แหละไอตัวนี้แหละ ไอตัวที่ทำให้เราเดินช้า ผมจำได้ว่าผมไปถึงไอ้ด่าน ด่านที่มันมีผีกระหังอะเฮ้ยไม่ใช่ ผีอะไรวะผีจีนอะเขาเรียกว่าผีแล้ววะ ผีที่มันกระโดดอะ ถือแค่ด่านนั้นแหละ โอ้โห ชิบหายละ อยู่ข้างๆก่อน หุ้ยตัวพวกนี้ อย่าเผลออย่าเผลอไปเก็บ กล่องอะ เดี๋ยว จะได้บั๊กปืนใหม่เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ผมเสียวผมไปเก็บกล่องกระสุนชิบหายเลย อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก เฮ้ยตัวนี้ ไอตัวธนูต้องรีบจัดการตัวธนูก่อน นี่ไงนี่ไงโอ้โห เกือบเก็บกล่องแล้ว เอามายิงไอ้พวกนี้อุ้ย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  ตีแรงไอ้พวกนี้ มาอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อน เพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดก่อน เฮ้ยปืนนี่มันยิงระยะไกลไม่ค่อยได้ด้วยดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว โอ้โหนี่แค่ด่านที่แปดเอง เหลือตั้ง สิบ สิบด่าน อย่าผ่านเลยวะเนี่ย นี่แหละด่านกระหังนี่แหละ ที่ผมไม่ผ่านนะ เฮ้ยผ่านไหมวะ น่าจะผ่านอยู่น่าจะได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่าตายอย่าตาย โอเคได้อยู่ได้อยู่ มันจะมีบอสอ๋อไม่มีนี่หว่า อะไรอะไรอะไรโอ้ยตัวนี้มันจะทำให้เราเดินช้าไง แล้วมันก็จะพุ่งมาหาเรา เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน โอ้ยหมา ด่านหมาเฮ้ยหมาระเบิด นี่ไง นี่ไง หมาระเบิด เหลืออยู่เหลืออยู่สามตัวเรียบร้อยเฮ้ยตัวธนูไอตัวธนู ต้องรีบจัดการไอ้ตัวธนูก่อน ไหวไหมวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยทีนี้แม่งแยกกันมาชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละเดี๋ยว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 เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนใจเย็น ใจเย็น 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 โอ้โห อุ้ยหมา เสี่ยงโดนนะไอ้นี่ทุบหัวชิบหายเลย ไหนอีกอยู่ไหนอีก ไหนอีก นี่อีกตัวนึงเอาเรียบร้อย โดนสักกระเบือทับหัว มีหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งแยกกันมาอีกแล้วแม่งแยกกันมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน ชิบหายแล้ว เฮ้ย ถึงไหม ถึงแต่ไม่ตายถึงแต่ไม่ตาย อุ้ยตรงนี้ก็มี โอ้ยหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน ที่ผมใส่เซตเพิ่มเลือดมาแล้วเนี่ยได้แค่ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบกว่าเอง โอ้ย โอเค เล่นด้วยลุ้นด้วยเออด่านนี้แหละที่ผมไม่ผ่าน ด่านนี้แหละผมจำได้ที่ผมไม่ผ่าน ไม่ผ่านเพราะไอ้ตัวนี้แหละ ไม่ผ่านเพราะไอ้ตัวไอ้ตัวธนูเนี่ย อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจมาได้ไงมาได้ไง จะตายแล้วอย่าตายแล้วมันจะตายแล้ว มันมาได้ไงมันมาได้ไง มาได้ไงเอาเรียบร้อย โอ้เล่นไปด้วยลุ้นไปด้วย เลือดมีร้อยสามสิบเอง เฮ้ยด่านนี้ด่านนี้มีมีดด้วยเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อนเฮ้ยข้างหลัง มาไง แม่งวิ่งมาโคตรไวเลย เดี๋ยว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  เก็บรองเท้าเก็บรองเท้าเออโอเควิ่งไวละ เฮ้ยมีหมาด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหเยอะจังวะ มาเยอะจังวะ มาเยอะจังวะ หนีก่อนหนีก่อน นี่ไงเอาไปแดก นี่ไงอีกตัวหนึ่ง เอาไปอีก มาหลังอีกมาหลังอีก โอ้โหโอเคผ่าน เหลืออีกสามด่าน สามด่าน <laughs> จะผ่านไหมวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยด่านอะไรวะเนี่ยด่านอะไรวะ เดี๋ยวลงมาข้างล่างก่อน เออตรงนี้น่าจะปลอดภัย ตรงนี้น่าจะปลอดภัยอยู่ เออเราไม่โดนไฟด้วยไง มามาก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกโอเคผ่าน เอาชิบหายโดนขัง มาด่านอะไรต่อ ด่านอะไรต่อโอ้ยมองไม่เห็น โอ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยล้ออะไรวะเนี่ย มีล้อด้วย เดี๋ยวก่อน หวังว่าจะไม่มีไอ้ตัวธนูนะ หวังว่าจะไม่มีเฮ้ยเหี้ยหลังหลังก็มี หมาก็มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันตรายอันตราย อันตรายอันตราย เก็บเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน เฮ้ยตัวธนูอยู่ตรงนู้น ไปดีกว่า นี่ไง ไอ้ด่านสุดท้ายแล้ว ด่านสุดท้ายแล้ว เออด่านสุดท้ายแล้วนี่ว่ะอุ้ยโดนอะไรวะ โดนน้ำแข็งมาจากไหน น้ำแข็งมาจากไหน อุ้ยหมา โอ้ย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  โอ้โหเลือดแม่งลดทีละนิดเอง อุ้ยอุ้ยอย่าตายกดกดปั๊มเลือดรัวๆเลยตอนนี้โอ้ยโอ้ยอย่าตายแล้ว อย่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ โอ้ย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  ตายแล้วอย่าตายแล้ว ผมเนี่ยอะไรจะตายแล้วตอนนี้ <laughs> ผมเนี่ยอะไรจะตายแล้ว โอ้ติดไรติดไร ติดไร เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวยิงไอ้ตัวดำก่อนยิงไอ้ตัวดำก่อน ยิงไอ้ตัวดำก่อนเออ โอเค <laughs> ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ <laughs> นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอ้ยเกือบตายเหมือนกันเนี่ยลุ้น ลุ้นขี้แตกเลย โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอเค ทุกคน เล่นมาตั้งนานได้อะไรมั่งวะ อ๋อได้ ได้นี่ด้วย มันคืออะไรวะ เงินเหรอ เงินหรือว่า อี เอ็กซ์ พี วะ แล้วก็ได้กล่องมา สองกล่อง โอ้โห เล่นมาขนาดนี้ได้สองกล่อง โอเค อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ อันนี้เป็นเงิน เป็น เอส พี นะ อันนี้ ได้มาแปดอัน ก็เปิดกล่องดูดิ ได้ดาบ เนี่ย อันนี้กล่องอะไร เฮ้ย มีกล่องไข่ด้วย มีกล่องอะไร โอ้โห ก็นึกว่ากล่องของดี นี้ได้สามอัน อันนี้ได้อีกสามอัน โอเค ได้เงินมาอีก สองอัน ดาบอะไรวะเนี่ย ดาบอะไรไม่รู้นะ โอเค ไม่เอาดีกว่า อ่า โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ